ปลอดภัยสุดแล้ว
เนี่ยมาลดีฟนี่เป็นประเทศปะ
ทำไมเห็นมันอยู่แถวๆราชดา
ไม่ใช่แล้ว
ประเทศอะไรอ่ะ
อาจารย์อย่านะกูยังไม่เคยไปเลยนะพูดเองนะเนี่ย
พี่รู้จักแต่พัทยา
ครูครับ มาลดีฟเป็นเป็นเป็นประเทศปะ
มาลดีฟเป็นเกาะ
หาเรื่องเป็นเกาะ
แล้วอยู่ในประเทศอะไรครับ
อินโดปะ
แอะแอะแอะเห็นไหมภูมิผู้มีภูมิ
เจมส์แกไม่รู้ มันคือประเทศมาลดีฟพี่บอกพี่ผมไม่ผมว่ามันไม่ใช่นะ มันใช่จริง
เป็นไงล่ะ
อะไร
ไม่เคยได้ยินเหรอประเทศ
ไม่ชอบแพ้อะไม่ชอบแพ้อะ
อย่าอย่าอย่าแพ้ซะบ้างอะไรบ้าง
ยอมเจมไปเถอะ
ล้มมันก็ได้
ยอมเจม
ยอมเจมส์บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมา
จะเป็นไก่มานาน
ให้เจมส์ขี่มั่งอะคราวเนี้ยเดี๋ยว
ขี่อะไรกันเหรอคะ
มันชอบขี่คอกันไม่เห็นเหรอ แม่ครับไม่ต้องถาม
คนหรือผี
ปลามานั่ง
อยู่ๆกันนะกูแอน
ติดใจละสิ
มะม่วงมันสุกไปใช่ไหม
ติดใจเกมเหรอคะ
ติดใจเจมขาดกันไม่ได้